แพลตฟอร์มหรือว่าแอปพลิเคชันเข้าไปซื้อขายกันเนี่ยอันดับหนึ่งมันคือ Facebook แล้วก็รองลงมาก็พวกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มพวกอย่างเงี้ยมันไม่มีกลไกในการตรวจสอบเหมือนกับแพลตฟอร์มที่เขาสร้างขึ้นมาสำหรับการซื้อขาย คนก็เห็นโอกาสที่จะไป หลอกชาวบ้านเขามีหน้าใหม่เข้ามามีคนที่พร้อมที่จะซื้อเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการหลอกลวงแบบนี้เนี่ยมันมหาศาล เราก็เห็นวิธีการหลายๆรูปแบบถ้าเป็นแบบพวกพื้นฐานหน่อยเนี่ยหลักการเลยก็คือเอาข้อมูลที่มันไม่จริงเอาสินค้าที่ ดูดีกว่าเอาสินค้าที่เป็นของจริงแต่เวลาส่งของเป็นของปลอมอย่างเงี้ยก็ไปหลอกลวงก็ได้เงินไป มันมีเทคนิคมันวิธีอะไรที่ทำให้คนเขาทำไมคนถึงเชื่อคนขายเนี่ยให้ข้อมูลว่าเขาเป็นใครเขามีตัวตนให้ข้อมูลชื่อนามสกุลบางทีมีภาพถ่ายของบัตรประชาชนซึ่งจริงๆแล้วเป็นของคนอื่น <laughs> ไปบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยมีตัวตนจริงอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่า เวลาจะซื้อเขามีอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะใช่แล้วล่ะใช่ไหมก็โอนเงินไปแล้วก็โอนคนละบัญชีโอนเข้าไปก็ชื่อก็คนละคน อย่างที่บอกมันมีวิธีแบบเนี้ยก็เลยทำให้เขาเชื่อว่าโอนแบบนี้มันไม่ผิดปกติหรอกบวกกับเรื่องของเวลาบอกว่ามีคนจะซื้ออยู่นะ ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยต้องรีบตัดสินใจ ต้องโอนมาเดี๋ยวนี้หรือว่าภายใน1ชั่วโมงอะไรทำนองเนี้ยคนซื้อก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหต้องตัดสินใจก็รีบซื้อจ่ายเงินไป ทีมเราก็ออกไปเก็บข้อมูลนะฮะไปดูว่าเราจะเอาองค์ความรู้หรือทฤษฎีอะไรมาประยุกต์กับเรื่องนี้ได้บ้างการตลาดบ้างทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของอาชญาวิทยาบ้างในกระบวนการยุติธรรม นอกจากเรื่องของการไปดูเรื่องเอกสารต่างๆแล้วเนี่ยเราก็ออกไปเก็บข้อมูลจากภาคสนามข้อมูลจากฝ่ายตำรวจไปคุยกับทางพนักงานสอบสวนเราไปเก็บข้อมูลคนที่ถูกหลอกเราไปเก็บข้อมูลจากคนที่เคยทำผิดเรื่องพวกนี้ก็เข้าไปในเรือนจำเราก็พยายามจะทำความเข้าใจว่าการทำผิดมันมีลักษณะอะไรบ้างที่เรากำลังรับมือกับเรื่องนี้ในการหลอกลวงในอีคอมเมิร์ซเนี่ยยังทำได้ไม่ดีนะฮะ ยังมีปัญหาเยอะเลยเราก็พยายามจะมาดูว่าแล้วเรา จะมีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้การรับมือกับปัญหานี้มันดีขึ้น ส่วนหนึ่งเลยคือจะต้อง สร้างความตระหนักให้คนทั่วไปได้รู้ว่าเรื่องการหลอกลวงแบบนี้มันมี แล้วก็มีเยอะทุกวันนี้มีคนที่ซื้อขายออนไลน์แล้วไม่รู้สึกว่าน่าจะโอเคนะโอนเงินไปอย่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรอะไรเงี้ยนะไอ้เรื่องนี้อันดับหนึ่งเลยนะอันดับสองคือเรื่องความรู้ที่จะต้องให้เขา นะฮะว่าเขาจะต้องรู้อะไรบ้างเช่นเขาจะซื้อสินค้าเนี่ยช่องทางไหนที่มันปลอดภัยเขามีระบบมีการตรวจสอบคนขายคนจะเข้ามาต้องลงทะเบียนต้องมีการตรวจสอบประวัติอะไรพวกนี้โอนให้กับเจ้าตัวหรือเปล่าให้กับคนขายหรือว่าให้คนอื่นเวลาที่ทำธุรกรรมแบบนี้แล้วเนี่ยมันต้องเก็บข้อมูลถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยก็ควรจะต้องไปแจ้งความเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนที่ทำผิดเนี่ยเขาใช้ลักษณะแบบนี้คือเขารู้ว่า ถ้าความเสียหายมันไม่เยอะคนไม่ค่อยตามที่เราเจอเนี่ยเป็นหลักร้อยนะฮะหลักพัน พันหนึ่ง 2,000ยังเก่ง 3,000 ไม่เกินมูลค่าน้อยๆแบบนี้เนี่ยคนทั่วไปโดนแล้วไม่อยากจะเสียเวลาจะต้องโอ้โหมันจะต้องไปที่ไหนไปโรงพักเคไม่คุ้มแล้วก็แล้วกันไปการหลอกลวงแบบนี้มันมีเยอะแล้วมันไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวนะฮะต้องตระหนักเรื่องพวกนี้ต้องระวังคนร้ายเขาก็รู้แหละ เขาก็เห็นช่องทางแบบนี้นะฮะการทำผิดแบบนี้มันยังมีอยู่งานวิจัยที่จะต้องทำในอนาคตก็ยังจะต้องตามกับเทคโนโลยีหรือว่าตามกับรูปแบบวิธีการที่มันพัฒนาไป